This is Bluebik Talk Podcast, Ambition to Reality.
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bluebik Talk Podcast ค่ะ Podcast ที่จะพาทุกคนไปพูดคุยกับ Talent จากทีมต่างๆของ Bluebik นะคะ มาร่วมแชร์มุมมองและ Insight จากการทำงานที่น่าสนใจเพื่อนำไปปรับใช้อย่างเหมาะสมค่ะ อย่างช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้นะคะ คุณผู้ฟังสังเกตไหมคะว่าคำว่า Super App เริ่มใช้กันอย่างแพร่หลายในบ้านเรานะคะ แต่ใช้ใช้กันไปบางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าจริงๆแล้วความหมายของคำคำนี้คืออะไร แล้วมันจะช่วยให้การใช้ชีวิตของเรานั้นสะดวกสบายมากขึ้นยังไงบ้าง ใน อี พี นี้ค่ะ เฟิร์นเลยชวนคน Bluebik ที่เขามีประสบการณ์ในการพัฒนา Super App มาพูดคุยกันนะคะ คนแรกเลยค่ะน้องมายจากทีม Strategy and Management หรือ เอส เอ็ม ค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ พี่โป้งค่ะ ซึ่งเป็น ซี ที โอ ของ Bluebik นะคะ เชิญทั้งสองท่านมาพูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ ว่าทำอะไรกันบ้างคะตอนนี้
ค่ะ ก็ชื่อมายนะคะ เป็นตอนนี้เป็น Senior Manager นะคะ อยู่ทีม Strategy and Management ค่ะ ก็ตอนนี้กำลังทำโปรเจกต์ Super App ให้อยู่กับองค์กรหนึ่งอยู่ค่ะ
อ่า พี่โป้งค่ะ
ครับก็เอ่อชื่อโป้งนะครับ เป็น ซี ที โอ ของ Bluebik Group แล้วก็เป็น Director ของ Digital Excellence and Delivery Service นะครับ ก็เอ่อ implement ลักษณะที่เป็น Super Application ให้กับเอ่อลูกค้าหลายที่แล้วนะครับในประเทศไทยครับ
โอเค ก่อนที่จะไปเจาะลึกในรายละเอียดนะคะ ขอถามภาพรวมกันก่อนค่ะ Super App คืออะไร แล้วก็ทำไมอยู่ดีๆในช่วง สองถึงสาม ปีนะคะ มันถึงกลายเป็นเทรนด์ที่องค์กรต่างๆให้ความสนใจคะ เริ่มจากน้องไมค์แล้วกันค่ะ
ได้ค่ะ ก็ Super App นะคะ ถ้าถ้าพูดถึงก็อาจจะนึกถึงซูเปอร์แมนเนาะซูเปอร์แมนก็คือจะเป็นคนที่สามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างเนาะ Super App ก็เหมือนกันก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถทำได้มากกว่าแค่หนึ่งอย่างนะคะ
ค่ะ
สมัยก่อนเลยเวลาที่เราทำแอปพลิเคชันขึ้นมาเนี่ย มันก็อาจจะมีแค่เป้าหมายอยู่หนึ่งอย่าง อย่างเช่น อาจจะเป็นสำหรับเรื่องของ loyalty program หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องสำหรับเอ่อเรื่องของ food delivery นะคะ แต่วันนี้เองมันมีแอปพลิเคชันที่พยายามจะทำทุก ๆ อย่างอะอยู่ในแอปเดียวนะคะ ซึ่งจุดเริ่มต้นที่มันทำให้ Super App เริ่มเป็นที่รู้จักเนี่ยอาจจะมาจาก WeChat นะคะ ที่เป็นแอปพลิเคชันที่เกิดขึ้นที่ประเทศจีน ตัว WeChat เองเนี่ยมันมี service ที่ค่อนข้างหลากหลายมากเลย มันทำได้ตั้งแต่การจ่ายเงินนะคะ การทำเรื่อง Food Delivery การสั่ง e-commerce นะคะ ไปจนถึง everyday lifestyle เลยแม้กระทั่งการเรียกแม่บ้านมาทำความสะอาดที่บ้านนะคะ มันเลยทำให้ทุกคนเนี่ยใช้แอปพลิเคชันเนี่ยทุกๆวันจริงๆ คือ transaction ตอนนี้คือ active user หนึ่งพัน กว่าล้านคนนะคะในประเทศจีน ก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่เออคนเขาใช้เยอะแล้วก็ใช้อยู่ในแอปเดียวค่ะ
อื พี่โป้งคะในฐานะ ซี อี โอ เรามองเห็นเทรนด์ไหมคะ อยู่ดีๆทำไมถึงกลายเป็นกระแสขึ้นมาคะเรื่องของ Super App
ไม่แปลกใจครับ ก็เพราะว่าหลายๆองค์กรโดยเฉพาะองค์กรใหญ่ๆนะครับ ก็กำลัง ตั้ง vision นะครับ แล้วก็วางกลยุทธ์ตัวเองให้ไปสู่การแข่งขันในยุคของดิจิทัลในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ซึ่งอนาคตอันใกล้นี้นะครับ เราก็อย่างที่บอกกันนะครับ เราคงไม่ได้แข่งขันกันโดยความสามารถของคนละนะครับ จะเริ่มเป็นการแข่งขันโดยความสามารถของ เอ ไอ นะครับ ซึ่งการที่ เอ ไอ จะเก่งหรือไม่เก่งเนี่ยสิ่งที่ต้องการมากที่สุดก็คือ Data นะครับ Data ที่เยอะ Data ที่มี Quality นะครับ Data ที่ อธิบายเรื่องของ Context ของ User ของของ Customer ของสิ่งแวดล้อมให้ได้นะครับ แล้วก็ให้ เอ ไอ เอานำ Data พวกนี้ไปใช้ในการตัดสินใจในการเรียนรู้นะครับ เพราะฉะนั้น Super App เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ สามารถที่จะรวบรวม Data นะครับ สามารถที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
cultivate cultivate ตัว Data นะครับที่ไม่ว่าจะเป็น Data ของ User หรือ Data ที่อยู่รอบๆของ User นะครับทั้งโดยตั้งใจนะครับเป็นเป็นสิ่งที่ User ตั้งใจกรอกให้ หรือว่าอาจจะไม่ตั้งใจเกิดจากการใช้งานนะครับ ก็ Data พวกนี้นะครับก็เลยตัว Super Application เนี่ยนะครับน่าจะเป็น หนึ่ง หนึ่งช่องทางแล้วกันนะครับที่สามารถที่จะเก็บ Data นะครับในหลากหลายแง่มุมนะครับว่า User ทำอะไรบ้างนะครับ User ใช้งานเรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ นำมานะครับในอนาคตที่จะมามา train เอ ไอ เพื่อแข่งขันกันครับ
อันนั้นคือข้อดีในแง่ของการที่องค์กรทำ Super App ในแง่ของลูกค้าเองเราได้ประโยชน์อะไรจากการใช้งาน Super App คะ
ค่ะ คือต้องบอกว่าต่อแต่ก่อนเนาะเราต้องมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเต็มไปหมดเลยเพื่อที่จะใช้ service หลาย ๆ อย่าง แต่ว่าตอนนี้เองอ่ะการที่เราดาวน์โหลดหนึ่งแอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถเข้าถึง
อืม
service ที่ค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะ อย่างเช่นอาจจะยกตัวอย่างอย่าง
ค่ะ
Grab ละกันที่เป็น Super App ที่ค่อนข้างโด่งดังในประเทศไทย ตัวนี้เราเข้าไปใน Grab เราสามารถสั่งได้ทั้งอาหาร เราสามารถเรียกรถได้นะคะ ตอนนี้แม้กระทั่งอย่างแม่บ้านเราก็สามารถเรียกมาทำความสะอาดที่บ้านได้แล้ว คือเราไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่ในโทรศัพท์เยอะมากมายเพื่อที่จะดาวน์โหลดทุกๆแอปนะคะ ก็คือมันก็ง่ายต่อการที่โอเคมันจบในที่เดียวจริงๆนะคะ อย่างที่สองก็คือพอมันมี payment ที่มันถูกผูกกับตัวแอปพลิเคชันแล้วอะต่อไปเราไม่ต้องไปนั่งกรอกข้อมูลของเราไปนั่งกรอกเรื่องของ financial เรื่องของ payment ในทุกๆแอปนะคะ มันจบในที่เดียวเลย เราสามารถ track ได้เลย activity หรือว่า transaction ที่เราใช้เนี่ยมันก็อยู่ในแอปพลิเคชันเดียวนะคะ
อืม
ประมาณนี้
พอจะมีตัวอย่างของ Super App ทั้งในไทยและต่างประเทศก็ได้นะคะที่ประสบความสำเร็จฉายภาพให้เห็นหน่อยได้ไหมคะว่าแบบไหนเป็นแอปไหน
แต่ว่าเมื่อกี้อาจจะมี
น่า
mention ไปแล้วอันนึงก็คือ WeChat แล้วกันค่ะ
ค่ะ
WeChat อันนี้ก็คือค่อนข้างประสบความสำเร็จมาก
อา
เป็น use case ที่ทุกคนค่อนข้างที่จะ look up to ก็คืออยากที่จะเป็นเหมือนเขา เพราะว่า
อืม
active user เขาเยอะจริงๆนะคะ ตอนนี้
ค่ะ
รวมไปถึงตัว จุดเริ่มต้นของเขาจริงๆ เขาเป็นแค่แชทแชทแอปพลิเคชันแชทหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะแบบพูดคุยได้ แต่ว่าวันหนึ่งเขาเห็น pain point แล้วกันว่าในประเทศจีนเนี่ยเออมันยัง ไม่สามารถเข้าถึงเรื่องของบัตรเครดิตได้มากนัก เขาก็เลยคิด solution เป็นเรื่องของ คิว อาร์ code payment นะคะ เริ่มที่จะสามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ในการจ่ายเงินตามสถานที่ต่างๆได้ พอเขา pull user มาในที่ที่เดียวเนี่ย เขาเริ่มคิดแล้วว่าเออ แต่ถ้าวันหนึ่งเขาเริ่มมี service อันนี้ล่ะ แล้วก็ให้มันมาใช้ในแอปพลิเคชันเดียวนี้อันนี้เลยนะคะ เขาก็เลยเริ่มต่อยอด service ไปค่อนข้างหลากหลาย อย่างถ้ามองไปถึงในประเทศไทย
อืม
ถ้าเป็นสัญชาติไทยเลยอ่ะ วันนี้เราจะได้ยินถึงโรบินฮูดนะคะ ที่เขาอาจจะเปิดตัวจาก Food Delivery แหละ แต่เขาก็เริ่มที่จะมีแผนในการที่จะขยายไปเรื่องของการท่องเที่ยวการจองอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น อันนี้ก็เราก็มองไป Super App เหมือนกัน เพราะว่ามันทำได้มากกว่าหนึ่งอย่าง ค่ะ
อืม แล้วมันมีปัจจัยไหมคะพี่โป้งที่จะทำให้การพัฒนา Super App แอปหนึ่งเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ
เอ่อต้องบอกว่ามันมันมีหลายปัจจัยมากๆเลยแหละครับที่ที่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับเรื่องแรกเนี่ยเรื่องของ
ค่ะ
synergy เรื่องของ ecosystem นะครับที่ว่ามันต้องมันต้องมีคนที่สามารถ
อืม
connect ecosystem นะครับหรือทำ partnership นะครับเพื่อรวบรวมนะครับจุดแข็งหรือบริการอื่นๆเนี่ยนะครับเอ่อที่เราอาจจะคือสมมุติเราจะเป็นเจ้าของ Super App เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทำได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับเราอาจจะต้องไปพึ่งพิง partner นะครับพึ่งพิง ecosystem ที่ที่ที่ต้องเข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชันของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมี strong เรื่องของ strong connection นะครับเรื่องของ relationship เรื่องของ ecosystem ที่เราต้องไป
อืม
tap in ลงไปในนั้นให้ได้นะครับหรือถ้าเกิดไม่มีเราก็ต้องสร้างให้ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดสร้างไม่ได้เราก็ต้อง build เรื่องพวกนี้ขึ้นมาได้เองนะครับซึ่งไม่ว่าทางไหนเนี่ยนะครับอันมันก็ require เรื่องของเม็ดเงินลงทุนนะครับค่อนข้างสูงนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะครับปกติแล้วเนี่ย Super App เนี่ยจะเกิดขึ้นกับพวกกลุ่มที่เป็นบริษัทที่ เขามีฐานลูกค้าพอสมควรแล้วนะครับ
ค่ะ
ในตัวแอปพลิเคชันของเขาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ได้นะครับก็อาจจะมี ฐานข้อมูลฐานฐานลูกค้าพอสมควรแล้วนะครับแล้วเขาพยายามที่จะ
อืม
utilize ฐานลูกค้าตรงนั้นต่อยอดนะครับพูดง่ายๆคือเหมือนเราสามารถ access ลูกค้าได้ล้านสองล้านคนอันนี้น้อยนิดนึงนะครับสมมุติว่าเป็นล้านสองล้านคนนะครับตอนแรกเราขายของเขาชิ้นหนึ่งนะครับเราก็ลองดูซิว่าเอ๊ะของชิ้นต่อไปน่าจะขายเขาได้ไหมนะครับหรือมีบริการนอกจากของอะไรที่เราจะให้ลูกค้าที่ในกลุ่มของเราเนี่ยล้านสองล้านคนเนี่ยสนใจได้อีกไหมนะครับแต่ปกติเราเราทำ Super App เนี่ยสเกลเราไม่ใช่แค่ล้านสองล้านนะครับเราพูดถึงหลักสิบล้านขึ้นไปนะครับ
อืม
อีกตัวอย่างหนึ่งก็อย่างเช่น เวลาพูดอย่างนี้นะครับมันจะไม่แต่ละคนจะมี journey หรือมี path ที่แตกต่างกันนะครับ Super App ที่ใน region ของฝั่งตะวันออกเนี่ยก็นอกจาก WeChat ที่คุณไมค์พูดถึงเมื่อกี้น้องไมค์พูดถึงเมื่อกี้จะมีเรื่องของอย่างเช่น
ค่ะ
Gojek ก็จะฝั่งอินโดนีเซียเนี่ยครับก็จะมีเยอะมากเนี่ยมี
อา
Gojek นะครับที่เขาก็เริ่มเป็น Super App นะครับหรือว่า Traveloka ที่ตอนแรกมาจากคนละทางเลยครับ
ค่ะ
Traveloka คือสตาร์ทอัพที่จองเรื่องคล้ายๆเป็น booking dot com นะครับแต่ดังในอินโดนีเซียอย่างเงี้ยนะครับเคยมาที่ไทยด้วยนิดนึงนะครับอาจจะเคยฟัง
อืมค่ะ
spot โฆษณาบ้างแต่ที่อินโดนีเซียดังมากเรื่องของการจองโรงแรมจองอะไรเงี้ยตอนนี้เขาก็เริ่มหันมาทำตัวเองให้เป็น Super App มากขึ้นมีสั่งอาหารได้มีอะไรได้มันก็ไปทับไลน์ของฝั่ง Gojek Gojek สมัยก่อนคล้ายๆ Grab ของเราคือเรียกมอเตอร์ไซค์ไปส่งของนะครับรับอาหารนู่นนี่นั่นได้นะครับตอนนี้เขาก็เริ่มหันมา แบบมีเพิ่มฟีเจอร์ในมุมที่เป็นพวก finance มากขึ้นนะครับสามารถปล่อยเงินกู้ได้ให้กับพวกไรเดอร์นะครับหรือว่าเอ่อ extend ตัวเองให้กลายเป็น mini bank ไปในอินโดนีเซียอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าอาจจะเป็น service อื่นๆที่เขาจะ plus เข้ามานะครับโหลด Gojek App ลงมาแล้วเนี่ยแทนที่จะสั่งได้แค่อาหารนะทำอย่างอื่นให้ด้วยไหมนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เอ่ออย่างที่บอกนะครับมันมันก็เลยเป็นเรื่องที่เวลาใครจะเป็นเจ้าของ
ค่ะ อา
Super App เนี่ยจำเป็นจะต้องมีความสามารถนะครับในการรวบรวม partner นะครับหรือว่าความสามารถในการ build service ใหม่ๆที่อาจจะไม่ใช่เป็น
ค่ะ
core service ของเองตั้งแต่แรกขึ้นมาให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็
อืม ค่ะ
can go wrong ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ตัวเม็ดเงิน
อืม
require ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ
ขอเสริมเพิ่มเติมจากทางที่เมื่อกี้ทางพี่โป้งได้ mention ไปนะคะ เรื่องของการ acquire partner เนาะต้องบอกว่าถ้าสมมติเรามี
ค่ะ
service เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ว่า touch point สุดท้ายเราไม่ได้มีความหลากหลายมาก ลองยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าโอเคเรามี food delivery แต่ว่าร้านค้าที่อยู่ในแอปพลิเคชันของเราเนี่ยมีอยู่แค่ หนึ่งร้อย ร้านค้าหรือว่า หนึ่งพัน ร้านค้านะคะ อันนี้มันก็ limit แล้วว่าโอเค user ที่จะเข้าถึงร้านค้าพวกนี้ก็มีไม่เยอะ
อืม
หรือว่าเอ้ยเวลาที่เขาจะนึกถึงร้านอาหารเขาก็ต้องการความหลากหลาย มันก็จะค่อนข้างมีค่อนข้างน้อยเนาะดังนั้นการที่เราสเกลตัวร้านค้าให้มันมีจำนวนเยอะๆอะค่ะให้มันทั่วประเทศให้มันครอบคลุมอันเนี้ยรู้สึกว่าก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่ามันจะ drive เรื่องของ engagement drive เรื่องของ เอ่อ active user ให้เข้ามาในแอปเราตลอดเวลา ค่ะ
อืมแล้วในฐานะที่ Bluebik ของเรามีประสบการณ์ในการพัฒนา Super App มาระดับหนึ่งแล้วแหละเรามี trick หรือมีกลยุทธ์ tactic อะไรที่พอจะแชร์ได้ไหมคะว่าจะทำยังไงให้ Super App ของเราเนี่ยมีความโดดเด่นแล้วก็แตกต่างจากคู่แข่ง
โอเค งั้นมายอาจจะตอบในมุม business แล้วกันนะคะ
ค่ะ
คือมายรู้สึกว่าเอ่อปัจจัยหลักสำคัญของการทำกลยุทธ์ที่ successful แล้วกัน มันคือการที่เราหา
ค่ะ
differentiation ให้ได้เนาะ
อืม
ก็คือว่าถ้า service ของเราเนี่ยมันเหมือนสิ่งที่อยู่ในตลาดเลย ถ้าวันนี้เราทำ food delivery ออกไป เราไปเหมือน Grab เราไปเหมือน Line Man เนี่ย มันไม่มีทางที่เราจะ acquire user ได้เลยนะคะ ดังนั้นเราต้องหา service ที่มันจะตอบโจทย์ลูกค้าที่วันนี้มันยังไม่มีใครตอบโจทย์ได้ คือมันอาจจะเป็น service ใหม่เลยก็ได้นะในการตอบโจทย์ pain point ใหม่ๆ หรือมันอาจจะเป็น service เดิมที่มันมี differentiation อย่างขอยกตัวอย่างอีกรอบนึงอย่าง Robinhood อย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาพยายามที่จะ
ค่ะ
differentiate ตัวเองในการที่ไม่มี จี พี ไม่เก็บ จี พี ซึ่งตรงนี้เองอะลูกค้าหลาย ๆ ท่านเขาก็จะมองว่าโอเคเขาอยากมาช่วยร้านค้าอยากได้ร้านค้าที่อยากได้แพลตฟอร์มที่ไม่เก็บ
อืม
จี พี เนาะอันนี้ก็เป็น differentiation อย่างหนึ่งนะคะหรือว่าวันแรกที่ตัว
ค่ะ
Uber เองเขา success มาก ๆ ในการที่เขา scale user เนี่ยมันก็มาจาก ride hailing ที่โอเคแต่ก่อนมันมีเรื่องของแท็กซี่แล้ววันนี้เขาไปเจอ use case นี้ขึ้นมา มันก็เลยทำให้เขาสามารถ scale user ได้ง่าย แล้วก็ไปต่อยอด service ได้ค่อนข้างง่ายนะคะ ดังนั้นหมายว่าปัจจัยอันหนึ่งที่อาจจะเป็นกลเม็ดแล้วกันว่าเราก็ต้องหา differentiation service ให้ได้นะคะในการที่จะ scale user ค่ะ
อืม
ครับในมุมของเทคโนโลยีเองนะครับก็เอ่ออาจจะต้องเตรียมตัวแพลตฟอร์มนะครับให้ให้เหมาะสมกับสเกลของ
ค่ะ
User หรือการใช้งานที่จะเข้ามาใช่ไหมครับสำหรับองค์กรอาจจะเคยมีแอปพลิเคชันเดิมนะครับที่อาจจะตัดสินใจว่าจะเอาแอปพลิเคชันนี้ convert ไปเป็น Super App นะครับหรือจะสร้างใหม่ก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่ concern คือต้องดูว่าเอ่อตัวนี้นะครับเอ่อมันจะต้อง
ค่ะ
connect กับคือคือ Super App มันมันไม่สามารถทำงานได้ตัวเองได้อยู่แล้วถูกไหมครับอาจจะต้องมีไป integrate ไปเชื่อมต่อกับระบบอื่นๆในองค์กรไม่ว่าจะเป็นระบบเก่าระบบใหม่นะครับหรือกับ partnership ด้วยนะครับตัวมันเองเนี่ยนะครับก็ถ้าสมมุติว่าเอ่อเราสามารถที่จะวางโครงสร้างให้มันสามารถสเกลตัวเองขึ้นไปได้เวลาที่มีคน ใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ
อืม
หรือว่าอาจจะมีช่วง peak time หรือมีฟีเจอร์ที่ hot มากๆนะครับตรงนั้นนะครับก็อาจจะต้องวางโครงสร้างพื้นฐานให้ให้มันรองรับเรื่องการเติบโตหรือการใช้งานที่มากขึ้นนะครับรองรองรับการพื้นฐานก็เรียกว่าเป็น
อา
data intensive application นะครับที่จะรองรับ data ที่จะไหลเข้ามาเป็นจำนวนมากเพราะเราอยากจะได้
อืม
data ถูกไหมครับไหลเข้ามาแล้วมันบางทีมันไหลเข้ามาเยอะมากนะครับเราจะไปเก็บไว้ที่ไหนเราจะมี bandwidth หรือมีระบบที่รองรับเรื่องพวกนี้นะครับได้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 ดีไหมได้มี performance ไหมนะครับแล้วก็อาจจะต้องลองไปดูว่า legacy system ที่เราจะไปเชื่อมต่อด้วยนะครับหรือว่า partnership system เนี่ยนะครับที่ไปต่อด้วยเนี่ยนะครับเขาจะกลายเป็นคอขวดของ service ที่เราจะให้บริการไหมจากฐานข้อมูลที่เยอะขึ้นนะครับก็จะเป็น step แรกนะครับในในที่ที่เราอาจจะเจอเจอกันมาเราเพราะนั้นเราก็ต้องมีการทำเรื่องของ assessment นะครับให้ครบทุกทุกทุกมุมนะครับในในแง่ของตัวระบบนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าเป็นโครงการแนวแนวถ้าเป็น Super App ที่เรามองว่า partner หรือว่าอีกหน่อยเราจะเปิดเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่เปิดให้คนอื่นมาร่วมพัฒนาด้วยเนี่ยนะครับการวางโครงสร้าง architecture ของตัวระบบแล้วก็ซอฟต์แวร์เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับว่าเราจะวางโครงสร้างยังไงนะครับให้มันกลายเป็นลักษณะเหมือนแพลตฟอร์มที่เป็น Open Platform แล้วกันนะครับหรืออาจจะเป็น close แต่ว่าก็แอบๆว่ามันมีมีความสามารถในการที่ให้คนอื่นมาพัฒนาต่อยอดนะครับกับแพลตฟอร์มเราได้นะครับ
อืม ค่ะ
พูดง่ายๆอย่างอย่าง WeChat เนี่ยเขาก็มีการวางโครงสร้างของแอปพลิเคชันเนี่ยให้ให้ developer นะครับที่ผ่านนะครับที่ผ่านการสมัครเป็นเป็น WeChat developer program นะครับหรือเป็น partner program เนี่ยสามารถที่จะมาเขียนเป็น mini app ในแอปพลิเคชันก็ได้นะครับแน่นอนว่า
อืม
ตัวเทคโนโลยีอย่างเช่น iOS อย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้เปิดเรื่องพวกนี้ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เขาก็จะวางโครงสร้างแอปพลิเคชันนะครับไปทำลักษณะเหมือน process แล้วก็ระบบครอบตัว iOS ธรรมดาอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเปิดให้ partner เขาเนี่ยสามารถที่เขียนโปรแกรมเป็นมินิโปรแกรมนะครับคือเขียนเป็น part หนึ่งของโปรแกรมนั้นนะครับขึ้นมาได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ install แล้วก็เอาไป launch พร้อมกับตัว Super App ของ WeChat ได้
ค่ะ
นะครับ
อ่ะสอบถามพี่ป้องเพิ่มเติมค่ะทราบมาว่าตอนนี้ทางทาง
อืม
Orbit Digital เนาะกำลังพัฒนาแอปอยู่ตัวหนึ่งด้วยแอปนี้มันมันเป็นยังไงคะแล้วมันน่าสนใจยังไง
อาจจะยังบอกไม่ได้เยอะนะครับ แต่บอกได้แค่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องรอดูนะครับ
อ่า
ตอนช่วงปลายปีนี้นะครับ เป็นเวอร์ชันแรกนะครับ
ค่ะ
ที่เราอาจจะลองเปิดมาให้ ทางลูกค้านะครับของ โอ อาร์ ใช้กันนะครับ
อ่า
แต่ว่า คร่าวๆก็เราก็ใช้คอนเซปต์ว่าเป็น all in one application เพื่อผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้เกิดความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ส่งมอบประสบการณ์ที่ดีนะครับ ให้ใหม่ๆนะครับ ทางดิจิทัลนะครับ
อืม
ให้กับลูกค้าของ โอ อาร์ นะครับ หรือลูกค้าของฝั่งที่เคยเป็นสมาชิกของ Blue Card นะครับ
น้องใหม่ร่วมด้วยไหมคะโปรเจกต์นี้
มีไปร่วมด้วยนิดๆค่ะในช่วงแรกนะคะก็ไปช่วยในการฟอร์มตัวกลยุทธ์ให้กับทางตัวแอปพลิเคชันนี้นะคะก็จริงๆน่าตื่นเต้นมากค่ะก็อยากให้รอติดตามแล้วก็เตรียมดาวน์โหลดนะคะในสิ้นปีค่ะ
ค่ะ อ่า อ่าต้องรอติดตามกันนะคะ ถามเพิ่มเติมละกัน ตอนนี้กระแสของ Super App อ่ะมันมันเริ่มเริ่มมาแล้วแหละในบ้านเรา ก้าวต่อไปหลังจากนี้ท่ามกลางกระแสของ Digital Disruption ในประเทศไทยมองว่า Super App จะเป็นยังไงคะ ขอเริ่มจากน้องใหม่ก่อน
จริงๆต้องบอกว่าการมีหลายๆ Super App มันก็อาจจะค่อนข้างเป็นไปได้ยากเนาะในอุตสาหกรรมที่มันแบบโอเคประเทศไทยเราก็มีตลาดขนาดตลาดที่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะคะถ้าเรามี
ค่ะ
Super App เยอะทุกคนมี service ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันเนี่ยมันก็จะเกิดการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงแข่งขันกันด้านราคานะคะเรื่องของโปรโมชั่นเรื่องของ
อืม
discount นะคะมันก็จะอาจจะเหมือนที่อีคอมเมิร์ซประมาณ สี่ห้า ปีก่อนละกันที่มันมีอีคอมเมิร์ซเกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะมันก็เชื่อว่าเดี๋ยววันนึงพอทุกคนมีการแข่งขันเรื่อง price war กันเกิดขึ้นค่ะในอนาคตมันอาจจะเหลือผู้เล่นน้อยรายก็อาจจะเหลือแค่ประมาณ สองสาม คนที่เป็นผู้เล่นขนาดใหญ่แล้วก็อาจจะนั่นแหละต่อยอดจากตรงนั้นไปค่ะ
อ่า อ่าพี่โป้งค่ะมองยังไงบ้างคะ
ครับ ก็มีแค่อยากจะเสริมไมค์ครับว่าจริงๆค่อนข้างเห็นด้วยนะครับกับ direction ที่ว่ามันจะคงจะเหลือแค่ไม่กี่รายนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยคงเป็นเรื่องของ
อืม
experience นะครับรายที่มี experience ที่ดีที่สุดนะครับที่จะให้กับลูกค้าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น service ที่อาจจะตอบโจทย์ลูกค้านะครับแต่ว่าจะลูกค้าก็อาจจะมีหลายหลาย segment นะครับ อาจจะมีหลายประเภท มีหลาย journey แบบคือเราต้องหา journey ตรงนั้นให้เจออย่างที่ไมค์บอกว่าเราเราเป็น Super App ที่อยู่ในใจของเขานะครับในเรื่องไหนครับในใน journey ไหนในชีวิตเขานะครับเช่นถ้าเกิดไปเรียนนะครับแอปพลิเคชันนี้จะเป็น Super App ในการที่จะไปเรียนได้ดีที่สุดของเขาเลยก็ได้ถ้าเขาทำงานถ้าเขาไปเที่ยวอะไรเงี้ยนะครับมันมีหลากหลายนะซึ่งซึ่งมันก็จะมี service ที่ cross กันไป cross มานะครับอันนี้ผมว่ามันจะกลายเป็นภาพเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะเปรียบเทียบได้เหมือนกับตัวห้างใหญ่ๆนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยห้างไหนที่เรารู้สึกว่าไปแล้วสบายใจนะครับไปแล้วมีของครบ
อืม
นะครับไปแล้วรู้สึกว่า experience ดีบรรยากาศดีนะครับมีมีมีสิ่งที่ตอบโจทย์เราเนาะมีร้านค้ามีบริการอะไรที่ตอบโจทย์เรานะครับเราก็จะไปห้างนั้นบ่อยนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับก็คงเป็นเรื่องของการแข่งขันกันที่ระดับเหมือนพวก personalization นะครับพวก offer ต่างๆนะครับที่ที่จะมีให้กับลูกค้าในอนาคตนะครับเช่นที่ไมค์บอกอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อ
อืม ค่ะ
โปรโมชั่นที่ถูกใจ
อืม
มากที่สุดนะครับ โดยที่คือยังไงเขาก็ต้องการของถูกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า
อืม
ทางทางฝั่ง เอ ไอ หรือทางฝั่งของ Business เนี่ยอาจจะต้องดูว่าการที่ยิงโปรโมชั่นไปลดราคาเนี่ยนะครับให้กับ segment ไหนเนี่ยที่จะได้ return กลับมาสูงสุดอะไรเงี้ยซึ่งก็ต้องอาศัยตัวที่เป็น Data พอสมควรใช่ไหมครับ อย่างเช่นเราเคยเห็นลักษณะที่เป็น Dynamic Pricing บนบน Uber มาแล้วเนาะนะครับก่อนหน้านี้นะครับก่อน Uber จะตายไปอันนี้เปรียบเทียบแล้วกันนะครับช่วงที่เวลาฝนตกนะครับจะเห็นว่าราคาจะมี Surge Price ขึ้นมานะครับ
อืม
ก็เป็นเป็น Surge Demand เพราะนั้นเขาก็ charge price ขึ้นมานะครับแต่สุดท้ายก็มีคนจ่ายนะครับพี่พี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จ่ายเพราะว่า
<chuckles>
แบบก็ก็มันมันฝนตกอ่ะรถมันไม่มีต้องรีบกลับบ้านอะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้นอ่ะโอเคยอมควักตังค์จ่ายเพื่อจะกลับบ้านเพิ่มอีกร้อยบาทก็เอาตอนนั้นมันลำบากมากแล้วอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็มันก็จะเป็นโจทย์ในอนาคตที่จะแข่งกับเรื่องพวกนี้นะครับซึ่งเอ่อก็ไม่ได้มองว่า
ค่ะ อืม
Super App มันคือมันเป็นสิ่งที่ที่เขาเรียกอะไรเป็นเป็นเป็นเรื่องของเอ่อแปลกใหม่หรือมันจะโตไปมันจะเรียกว่า Super App หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับก็ก็คงวันนี้เราเรียกมัน Super App อีกหน่อยมันอาจจะเป็นแค่แอปพลิเคชันหนึ่งซึ่งทุกคนก็ทำเหมือนเหมือนกันนะครับแต่ว่าแอปพลิเคชันไหนที่อย่างที่บอกมีเอ่อ service มี Product ที่ตรงใจนะครับตรง
อืม
Journey นะครับมากที่สุดก็น่าจะเป็นผู้ชนะไปในตลาด
เห็นภาพขึ้นชัดเจนมากๆเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของ Super App ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โป้งและน้องไมค์นะคะ ที่มาร่วมแชร์มุมมองกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามรอดูกันได้เลยนะคะ All in One Application จาก Orbit Digital เนาะ น่าจะได้เห็นกันในเร็วๆนี้ค่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่ใน Bluebik Talk Podcast อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
This is Bluebik Talk Podcast, Ambition to Reality.